อถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับลาคมะม่วงเถอะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมนูอีซิบายนะครับอยู่กันในเกมฮอนรีบอลนะครับกับฮีโร่ป๊อปเปตมาเตอร์นะทุกคนพีทมันทำหนูนว,วะอ๋อเพราะว่ามีแรม,มเพจนี่หว่าเลยต้องรีบหาวอัก่ะเสียอยู่ในปุ่มอ่ะ ก่อนนั้นนั้นผมไม่ได้อัดเพราะว่าผมกินข้าวอยวู่ฮีโร่มันส,สตันดีมากเลยเป็นแม็กบันมันเล่นลึกได้หน,หนีหนีฟาร์มไปเถอะตรงๆไม่ไหวหรอกทำมันเดือ lên ngay, váo không có, kêu đào, tàng không có, mua sắm, chín đấy chứ?

streams. show must is ours. is The The next puppet ready. move my go on. My อธิบายสกิลกันนิดนึงนะครับสกิลหนึ่งของป๊อปเปิตจะเกี่ยวเป้าหมายให้อยู่กับที่นะเวลาเป้าหมายพยายามเดินออกก็จะโดนดึงกลับมาที่เดิมครับสกิลสคือสกิลกดใส่เป้าหมายนะจะทําการบังคับให้เป้าหมายโจมตีสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับ สกิลสามเป็นสกิลติดคีย์ดิคอนะครับเวลาตีก็จะทำดาเมจเอโีนะครับยิงตียิงล็บคูดาวส่วนสกิลอันตีของเราจะทำการซิงกับร่างหลักของฮีโร่ของตรงข้ามนะครับเวลาเราทำดาเมจเซฮุนร่างที่เราซิงไว้ก็จะโดนดาเมจไปด้วยนะครับมีกระท้าฟ้ารู้สึกว่าดาเมจแรงขึ้นแล้วก็เพิ่มระยะให้มันไกลขึ้นมั้ง ได้เ่รเก็บให้เสียบคลิปแล้วมา ي, ไ,ได้ไหมได้ได้ไดแล้วกูเน้นสองไงตีแบบคลิปอย่างนอน ผมว่ายังไงอันตีก like ็น่าอัพอยู่นะหาวินวอลกนฟินอยู่ล่าง my by strings. สวยครับมันตบได้เดียวนะเมื่อกี้ไม่มีสกิลอื่นมีสกิลอื่นนี่ผมเดี้ยงไปแล้ว Bound by my speed, the show begins. In time, the show must go on. We will toy with them. The show begins. My, my strings. The show must Almost go there. on. We will toy with them. Heading back. Back. I'm on my back by my strings. อาเม่เล่นขวานติดกระจายเหรอไปอรั e เบียกับเบียก็ไล่เรียบร้อยมีเอฟซีว่ะโชว์ช็อตเดียวมีเอฟซีเลยว่าเฮ้ยคือต้นเกมที่ผมไไม่ด้อัดไม่ไม่ใช่เลยนะผมกินข้าวอยู่แล้วผมเล่นไม่ออกเพราะแบบไม่มีแรง ก็เลยเติมค้ามิดนึงน,นี่พร้อมแล้วพร้อมลุยแล้วแต่บิก๊กบีเสร็จก็จอกอจบแล้วเข้ไหมแคลรี่ในรีบอลมันยังน้อยอยู่อ่ะมันฮีโร่มันก็จำเจอ่ะทุกคนผมพยายามเล่นตัวอื่นตำแหน่งที่ผมเลือกไว้มีสมโลมีออฟมีมิดแล้วก็แคลรี่โลแรกของผมมันเป็นแคลรี่ไงแล้วแรงมันเยอะมันก็ชอบได้หลุดมาแคลรี่ตลอดตตยโลเยอะเยอะเลย strengths? fc l o ครับพี่ fc ครับขอบคผณครับขอบคุณครับตีของบ่วะ นิดเดียวว่ะเอา้เอาเฮ้ยทีนึงเออน่าจะฟาร,ร์มป่าต่อรอให้กูถึงก่อนก็ได้ครับไม่มีอันตร้นพี่ โอ้กระเสอยู่มันบิงมาแล้วบิงมาแล้วอ๋อนี่เดียวมันเห็นหมั้งเกี่ยวหัวไม่ทันไหมบิงออก The show must The show begins. The show is over, no strings attached All the Hellborn, we will toy with them, the master is at your service, the show must go on, your next move is ours. <coughs> เห็นมีวันฟ้าน่าจะกลางเลนนะเรื่อยวูอยู่ในป่าเกาะออล่ามันขึ้นเมื่อกี้บิ๊กออกไปแล้ว The show is over. My puppet is ready. We will toy with them, bound by my strings. My puppet is ready. The show must go on.

We will with them. toy โอ้โหนี่หายเลยนั่นแหละเพื่อนนี่แหละคือสาเหตุที่ไม่อยากเข้าออกรอกรอกรอขนาดกูมีการเวทนะลั่นแบ็คไปเราด้วยสอยเลยบ๊าบเลยกันนะบ๊าบเลยบ๊าร์ปได้วาร์ปนะ แมงโบหัวไปละไงสะดุงเลยเดดตายเลยเนี่ยวันนี้ควจะไม่ตายต้องเขี่วไหมเพื่อน The next move is ours. The show begins. Bound by my strings. My puppet is ready. We will toy with them. Push them my, my puppet. <Is> ready. ชนไม่ติดหรอวะปล่อยของไรืไหนอะปล่อยบนมั กูม yeah. ีหว่านแก็บตรงเนี้ยเจื่อกูวะ มาเป็นขบวนการเลยมออบวนได้นะจริงๆอะโซนบ่อนบนลแล้วคับดันบนผมยังไม่วอนในป่าด้วยวะ่ะมีวอนปะเช็คเช็ควอนในป่า <In time. S 1> ได้บุตรตบไปแล้วนะมั้ยผมยังวันะ่ะ เล่าวๆๆๆๆตันตๆๆๆัๆมีหวนไม่มีวะเดินหนีเช่ <c oughs> มีกว่าหาคียิเหาคียอย่างนั้นอ่ะ <c oughs> มีแต่หาหนอยอะไร เป็นอีกว้าเอาออบเจกต์หน่อยได้ปะโอโหมาเห็นแล้วเพื่อนไม่เป็นไร เออเอาไปฮันนี่นี่เกาะอกกอเกเอาไปๆๆเอาไปด <ๆ S 1> ีเจนเลือดทำดาเมจเออเอาไปใช้เลยกูว่าว่นฟ้าเต็มเต็มป่ามาแล้วอะตอนเนี้ยดันบนก็ได้วะมีซ <'s> ินิกกลางโดนเมื่อกี้เห็นแล้ครับ

ด้านล่างก็ได้นะเดี๋ยวโยกไปล่างในหะ้มันต้องมีคนมาแก้วอนทักคนดิวะ À, Mình hmm. không, phải Bái, Thì không thể bandage được bốn tay. L medidas, chúng ta quay hesitate. Бmbol จ intermediate trượt eben dragon ạ! để ơi, để anh Phoenix. Tôi tán hay, tán hay đó. Đi banh, đi banh, đi thôi vô con. Tao cũng không Đi เเ้าขอไถึงแล้วไรวะแล้วสามโอเคทีเดียวก็ต้องเป็นโผกลางมาดี อืม,มวันนิดจิตจำสายามีหวนฟ้าตรงกลางเอาของก็ได้ไปะเจ็ดสเปียร์คุ้มอยู่นั่นแจบเพื่อน,นเพิ่มระยะสก,กิลอ่ะ อันเนี้ยมันเอาไปออกเป็นไอเทมใหญ่ได้เป็นแซนสเกิปเตอร์ใหญ่ได้เอาไว้จับขาแบบเอวีอะเวิร์กอยู่เอาไปล้างบัฟเล oh. <Okay. S 2> ปล่อยเลนไหนนะพี่เลนกลางก็ได้เลนบนก็ได้ครับปล่อยเลนบนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยบัฟไปบนดันกลางบัฟบ,บนกลางมีฟ้านอะ้าว oh. <laughs> สวยงามลย oh. โทษดี่โทด เอาไปไปเไปเลนไหวไหวไหวไม่แรงไม่แรงไม่แรงทางนี้แรงกว่าอ๋อหมดบีบีกเดเอลงพื้นอะอ้าวงงเลย อามีคนหายกลางทางซื้อเกิดได้รูดอ่ะพวมีการไม่ใหญ่มาดีตาม มาเลยอะไรสกิดกูวะไม่ได้ชงได้ชนอะไรแค่เลยวะยังชนได้อยู่ป้างวะเอ้ยออกไปเลยใช่ ไปแกป๊บเขา้อมเขาบออเด้เขาบอดได้เพื่อนไปไดิไปได้ไปได้ไปได้สุดเกิปไปไ้ยอันไหนจบอดไปจปไปไปโดมากพี่โอเคทุกคนถ้าสลับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผิดพลาดไงผมก็ขอโทษด้วยเอาไว้เจอไหมคลิปน้ะสำหรับนี้ก็บายครับ